สวัสดีค่ะสำหรับในวิดีโอนี้นะคะ เราจะชวนกันมาเย็บค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ จะเอาไว้ใส่สำหรับอุปกรณ์เครื่องเขียนปากกาดินสอ หรือว่าจะใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ข้างหน้าจะหุ้มตัวพลาสติกกับด้านหลังนะคะ ส่วนด้านในนะคะเราก็จะใส่ตัวของนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะจะเป็นลูกปัดนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกกระดุมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เข้าไปด้านในนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้กับกระเป๋าเราค่ะ วิธีการเย็บนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ จากรุ่นที่เราเลือกใช้เย็บในวันนี้ค่ะ จะเป็นตัว bernette นะคะ รุ่น บี สามสิบสาม ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหลักๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเย็บนะคะ ลงบนตัวพลาสติก ช่วงที่เราเย็บลงบนพลาสติกค่ะ อุปกรณ์สำคัญของเราอีกสองอย่างนะคะ ที่มีความจำเป็นในการเย็บก็คือตีนผีนะคะ เย็บหนังหรือเย็บพลาสติกตัวนี้ค่ะ กับเข็มนะคะสำหรับเย็บหนังหรือว่าเย็บพลาสติกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำตัวผ้าชิ้นหน้านะคะสองชิ้นค่ะ คือชิ้นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ผ้าสองชิ้นนี้ค่ะ รีดติดตัวผ้ากาวด้านหลังให้เรียบร้อยทั้งสองชิ้นค่ะ ที่เรารีดติดผ้ากาวนะคะ เพื่อเสริมให้ผ้ามีความแข็งขึ้นนะคะ จะได้อยู่ทรงมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพลาสติกนะคะ มาเย็บติดกับผ้านะคะ ชิ้นนอกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเวลาที่เราเย็บตัวพลาสติกติดลงไปบนผ้าค่ะ มันจะมีการเลื่อนกันไปขยับไปขยับมานะคะเราก็เลยจะต้องเผื่อผ้าไว้นะคะ ไว้สำหรับเย็บ โดยการที่เราจะขีดตัวเส้นสีฟ้านะคะ เข้ามานะคะ โดยรอบหนึ่งเซนค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเย็บนะคะ เราจะเย็บวางพลาสติกลงบนตัวชิ้นผ้านะคะ แล้วเย็บเข้ามาจากตัวเส้นสีฟ้าค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ เดี๋ยวเราเย็บตัวชิ้นหลังก่อนนะคะ โดยที่เปลี่ยนตัวตีนผีนะคะ เป็นตีนผีเย็บหนังหรือตัวพลาสติกค่ะ ปรับค่าความถี่ห่างของลายเส้นเย็บของเรานะคะ อยู่ประมาณสี่มิลค่ะ แล้วก็เย็บเหมือนการเนานะคะ โดยรอบให้ติดกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนเข็มนะคะ เป็นตัวเข็มสำหรับเย็บหนังหรือพลาสติกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวชิ้นด้านหลังนะคะ ชิ้นหน้าเราทำเหมือนกันค่ะ เย็บติด แต่ว่าก่อนที่เราจะเย็บปิดทั้งหมดนะคะ ให้เราใส่ตัวอุปกรณ์ตกแต่งของเรานะคะ ลงไปในซองด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดผ้าส่วนเกินนะคะ ตามรอยเส้นสีฟ้าของเราค่ะ ให้เหลือเท่ากับขนาดที่เดี๋ยวเราจะเย็บค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองชิ้นนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ตามในรูปนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดซิปกันค่ะ เปลี่ยนตัวตีนผีนะคะ เป็นตัวตีนผีติดซิปนะคะ ที่ไปกับตัวเครื่องของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บติดซิปกันนะคะ โดยที่เดี๋ยวเรานะคะ จะประกบตัวซิปหน้าถูกนะคะ เข้ากับตัวผ้าหน้าถูกของเราด้านหน้าค่ะ แล้วก็เย็บยึดติดไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำผ้าชิ้นซับในของเรานะคะ ที่เป็นตัวหน้าถูกค่ะ ประกบลงไปค่ะ แล้วก็เย็บติดไปค่ะ อันนี้ได้หนึ่งด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งด้านค่ะ เราก็เย็บเหมือนเดิมเลยค่ะ ติดซิปทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บกดนะคะ เฉพาะตัวผ้าชิ้นหน้ากับตัวพลาสติกนะคะ ชิ้นซับในเราไม่ต้องเย็บกดลงไปค่ะ เดินเย็บกดนะคะ ด้วยค่าความถี่นะคะ ประมาณสามมิลนะคะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวเข็มเย็บหนังนะคะ หรือพลาสติก แล้วก็ตัวตีนผีเย็บหนังหรือพลาสติกด้วยค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะของเราค่ะ ตัวกระเป๋าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บเป็นตัวสายคล้องกันนะคะ ผ้าชิ้นทำสายคล้องของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รีดติดตัวผ้ากาวไว้ด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็พับครึ่งตัวนี้ลงไปนะคะ เย็บด้วยความถี่ สองจุดห้า มิลค่ะ ตะเข็บ เจ็ด มิลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับด้านถูกออกมานะคะ ใช้ที่กลับไส้ไก่หรือว่าตัวกลับของเราค่ะ กลับออกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทบครึ่งนะคะ ตัวสายของเราค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเย็บยึดนะคะ บนตัวผ้าด้านชิ้นหน้าของเราค่ะ ตำแหน่งที่เราจะเย็บนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ตรงนี้เราอยากจะติดขวา ติดซ้าย สูงขนาดไหนนะคะ ขึ้นอยู่ที่เรากำหนดได้เลยค่ะ เวลาเย็บนะคะ ให้หันตัวที่เราจับตัวนี้นะคะ เข้าด้านในค่ะ เดี๋ยวพอเราเย็บออกมาเสร็จแล้วเรากลับออกมานะคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะออกมาอยู่ด้านนอกค่ะ เย็บยึดสุดเรียบร้อยนะคะเย็บเฉพาะตัวผ้าด้านนอกนะคะ ไม่ต้องเย็บติดกับตัวด้านในตัวซับในของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บต่อชิ้นก้นกระเป๋านะคะ ตัวด้านนอกกันก่อนค่ะ ประกบลงไปนะคะ เย็บด้วยความถี่ห่างนะคะ ประมาณสามมิลนะคะ แล้วก็จากตัวขอบผ้าตรงนี้นะคะ ถึงแนวเส้นเย็บค่ะ อยู่ที่เจ็ดมิลค่ะ เย็บต่อก้นกระเป๋าด้านนอกเรียบร้อยนะคะ ส่วนก้นกระเป๋านะคะ ชิ้นซับในนะคะ เราจะพับผ้าตรงนี้นะคะ ขึ้นมาค่ะกรีดให้เป็นรอยนะคะ หรือใช้ตัวเตารีดรีดลงไปนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ จะเย็บเข้าข้างกระเป๋าค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ยาวมาสุดทั้งสองข้างเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เย็บด้วยความถี่ประมาณสามมิลนะคะ จากตัวขอบผ้าเข้ามาถึงตำแหน่งเย็บค่ะ ที่เจ็ดมิลค่ะ แบบเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดช่วงมุมนะคะของตัวก้นกระเป๋าของผ้าชิ้นด้านนอกนะคะออกนะคะฉลับออกอย่างนี้นะคะ เพื่อลดความหนาเวลาที่เรา กลับออกมาค่ะ ผ้ามันจะได้ไม่กองกันเยอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ช่องกลับผ้าที่เราเหลือไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะกลับตัวด้านผูกออกมาค่ะ กลับออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บปิดนะคะ ช่องกลับผ้ากันค่ะ ด้วยความถี่ประมาณสามมิลนะคะ แล้วก็เข้ามาจากตัวขอบผ้าค่ะ ประมาณ สองถึงสาม มิลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าเย็บง่ายมากเลยค่ะ